เรามาดูส่วนผสมของการทำไส้กรอกอีสานกันครับ หมูบด5กิโลนะครับ หมูบดต้องใช้เป็นหมูบดติดมันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เนื้ออย่างเดียวแล้วทำให้ไส้กรอกของเราทำออกมาแล้วมันจะแข็งนะครับ ไม่อร่อยนะครับ ต้องมีมันติดด้วย แล้วก็ข้าวสวยหุงสุกนะครับ1กิโล อันนี้จะเป็นไส้เทียมนะครับ ไส้เทียมที่เขาดองเกลือไว้นะครับ เราก็นำมาล้างทำความสะอาดสัก 2-3 น้ำนะครับ น้ำตาลทราย 2 ทัพพีนะครับ อันนี้จะเป็นผงปรุงรส 1 ทัพพี เกลือ 2 ทัพพี อันนี้จะเป็น ซอสปรุงรสนะครับ1 ทัพพี ผงชูรส 2 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นอย่างดีนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ อันนี้จะเป็นส่วนของตะไคร้นะครับ10 ต้น กระเทียม 2 ขีด ใบมะกรูดนะครับ 20 ใบนะครับ 3 อย่างนี้เราจะนำไปซอยแล้วก็ปั่นให้ละเอียดก่อนนะครับ ครับ เรามาดูขั้นตอนของการ ทำต่อไปเลยนะครับ เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยครับ อันนี้น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลลงไป ผงปรุงรสครับ ผงปรุงรสนะครับ เกลือ ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็กระเทียม ผงชูรสครับ พริกไทยป่น แล้วก็ครับ ตะไคร้กับใบมะกรูด เพื่อนๆถ้าไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตะไคร้กับใบมะกรูด แต่สูตรนี้ของผมจะใส่นะครับ เพราะว่าเวลา เราปิ้งย่างออกสุกแล้วมันจะหอมมากนะครับ เวลาทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ก็จะ ได้กลิ่นไอของความเป็นอีสานเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ใส่นะครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ข้าวสวยลงไปนะครับข้าวสวยจะใส่ทีหลังนะครับเพื่อนๆเพราะถ้าใส่เข้าไปด้วยกันแล้วก็ ใส่ก่อนหน้านี้มันจะเละนะครับ ใส่ทีหลัง เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วแล้วก็จะพักไว้ประมาณ10นาทีนะครับ หลังจากนั้นหลังจาก10นาทีแล้วเราก็จะไปกรอก ไส้กรอกใส่ไส้กันนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ไส้เทียมนะครับกรอกเข้าไปใน หัวกรอกไส้กรอกนะครับ ทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆ กรอกเข้าไปให้สุดเลยนะครับ ครับเหลือไว้นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ นำหมูที่เราหมักไว้นะครับพักไว้10นาทีครบ10นาทีแล้วนะครับมาใส่ในเครื่องนะครับ ครับช่วงนี้ก็ขอกรอกไส้กรอกไปเรื่อยๆก่อนนะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะไปมัดกันนะครับ เราจะมามัดไส้กรอกกันเลยนะครับก่อนมัดต้องล้างมือให้สะอาดนะครับเพื่อนๆครับ มัดเลย ที่ผมทำอยู่นี้ผมจะทำข้อละ10 บาทนะครับไส้กรอก เอาไว้ขายคู่กับข้าวราดแกง ถ้าเพื่อนๆ ทำเล็กลงนะครับเล็กลงครึ่งหนึ่งก็จะขายข้อละ5 บาทก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ สถานที่นะครับ ความเหมาะสม ว่าจะขายราคาเท่าไหร่นะครับ ช่วงที่เรากรอก ไส้กรอกนะครับ ไม่ต้องให้มันแน่นมากนะครับ เผื่อไว้เวลามัดเราจะได้มัดง่ายๆนะครับ เมื่อไส้กรอกของเรามัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำไปผึ่งลมนะครับ เพื่อให้หนังเซ็ตตัวนะครับ ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อยเก็บเข้าตู้เย็น เรามาผึ่งลมกันเลยครับ เรานำไส้กรอกมาผึ่งลมกันเลยครับ ผึ่งลมไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ไส้กรอกเป็นอาหารที่นิยมในหมู่ผู้คนทั่วไปครับ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี ถ้าใครขยันหน่อยก็ทำขายส่งตอนตลาดเช้านะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราผึ่งลมได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ให้เพื่อนๆ เก็บเข้าไว้ในตู้เย็นนะครับ จะได้เก็บไว้ทานได้นานๆ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องรักธาตุพนมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ